หนี้ครัวเรือนกดดันเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรงและรัฐบาลกำลังพยายามหาทางออกอย่างจริงจัง นี่คือเรื่องราวที่คุณอาจไม่ได้ยินมาก่อนรัฐบาลไทยได้ออกมาตรการใหญ่เพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนผ่านโครงการ AMC ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้รายย่อยกว่า 2.36 ล้านบัญชีหลุดพ้นจากภาระหนี้ที่กดดันอย่างไรก็ตามมีข้อความลึกๆที่คุณควรรู้ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้ยิน นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังได้เปิดเผยว่ารัฐบาลได้อนุมัติแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้ภาคประชาชนผ่านกลไกการซื้อหนี้ของบริษัทบริหารสินทรัพย์ AMC ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้รายย่อยปิดบัญชีและกลับมามีประวัติชำระดีอีกครั้ง โครงการนี้จะครอบคลุมลูกหนี้ที่มียอดหนี้รวมไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายรวม 3.4 ล้านราย หรือ 4.76 ล้านบัญชีมูลหนี้ราว 122,000 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะมีลูกหนี้ที่เข้าข่ายช่วยเหลือ 2.36 ล้านบัญชีมูลหนี้ 62,400 ล้านบาท แต่ที่น่าสนใจคือโครงการนี้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือลูกหนี้ แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแนวคิดการบริหารหนี้อย่างลึกซึ้งโดยยึดหลัก ลูกหนี้เป็นศูนย์กลาง มองศักยภาพและความสามารถชำระหนี้รายบุคคลแทนการมองหนี้เป็นก้อนๆ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือที่ตรงจุดและยั่งยืนลูกหนี้ที่ถูกโอนเข้า AMC จะได้รับข้อเสนอปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เช่นลดดอกเบี้ยยกเว้นค่าธรรมเนียมหรือชำระบางส่วนเพื่อปิดบัญชีเพื่อให้ผ่อนภาระได้ตามศักยภาพ และเงินมาจากไหน นี่คือส่วนที่น่าสนใจ โครงการนี้ไม่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินแต่ใช้แหล่งเงินจากการลดอัตรานำส่งกองทุนเพื่อการฟื้นฟูสถาบันการเงิน FIDF จาก 0.46% เป็น 0.23% ซึ่งเป็นมาตรการทำครั้งเดียว เพื่อไม่ให้กระทบวินัยทางการเงินในอนาคต นี่เป็นการจัดการที่ฉลาดและไม่กระทบต่อกระเป๋าเงินของประชาชน แต่คุณคิดอย่างไร โครงการนี้จะสามารถแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการชะลอเวลา ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อพูดคุยและวิเคราะห์ประเด็นนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมจากไทยรัฐมันนี่เพื่อรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเศรษฐกิจและการเงิน